นี่ก็เวลา ตีสี่ห้าสิบใช่ใช่ไปหาอะไรกินก่อน กำลังเตรียมตัว ไปดู พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม หนาวนะครับ นี่ก็เราจะเดิน ตามป้าย เดี๋ยวไปผาอะไรนะ ผาอ๋อใช่ผานกแอ่นนะครับเราจะไป ผานกแอ่นนะครับผมอีกหนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับผม หนึ่งกิโลเกือบสองกิโลนะครับ ครับผมอันนี้ก็ อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับผม ถึง จุดชมวิวผานกแอ่นนะครับ โอ้สวยมากเลยครับผม มาชาอัลลอฮ์ครับผม เดี๋ยวขอ ตั้งวิดีโอถ่ายก่อนนะครับ สวย นะครับดู ทุกคน ครับผมก็พระอาทิตย์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไทม์แลปให้ดูนะครับ สวยมากๆบรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็นไงครับ
หนาวดีครับวันนี้
วิวสวยไหมครับ
บรรยากาศดีเลย เก้าองศา
สิบหกแล้วพระอาทิตย์ขึ้นนะไง โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่พักไปหาอะไรกินก่อนนะครับผม อันนี้ น้องเบนซ์เมื่อคืนนะครับเบลลี่
ไล่ไล่ตามซอฟฟี่เมื่อคืน
เนี่ยผู้ติดตาม ของของเขาครับผมวันนี้ก็ตามมาเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อคืนตามจากผาหมักดุก จนถึง ลานกางเต็นท์เลยนะครับผมวันนี้ก็ตามมา ดูพระอาทิตย์ตกเหมือนกันครับผมน้องเบลลี่ครับ น้องเบลลี่ก็ยังตาม พี่ฟี่เหมือนเดิมครับ น้องลังครับผม <laughs> ถ่ายคู่กับเพื่อนกันครับ
คือนอนนอนนอนคู่ทั้งคืน
เมื่อคืนนอนกอดทั้งคืนครับ ไปเบลลี่นำทาง ไปนำทางเบลลี่ เดลเอเบลลี่ นักสำรวจเบลลี่ ตอนนี้ก็เดินมาถึง จุดบริการอาหารแล้วนะครับผมนี่ก็กำลังเดิน ไปร้านอาหารเดิมนะครับเมื่อคืน ร้านกะ ฟาติมา อันนี้ก็กำลังดูเมนูนะครับผมว่าจะกินอะไร กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็ เดินไปที่พัก เตรียมตัว ไปเดิน จุดต่างๆต่อนะครับผมอันนี้ก็ ซื้อข้าวมาเผื่อไปกิน ระหว่างทางเพราะว่าต้องเดินอีกไกล ไปผาลงสักประมาณเก้ากิโลได้ครับ ไปกินข้าวระหว่างทางครับผม อันนี้ก็ กำลังจะเดินไป จุด ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ จุดแรกก็น่าจะไป น้ำตกครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปจุดแรกน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับผมอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ นะเราก็ต้องไปทางนี้ถ้ำใหญ่ มาปั่นจักรยานนะครับผมเราก็ เน้นเดินเอาครับผมเพราะว่าไม่ได้จะไปหลายจุดไปแค่จุดสวยๆที่จริงมันก็สวยหมดครับผมแต่ เลือกไป ทางลงครับผม ช่วยเฮือ ครับน้ำตกถ้ำใหญ่ โอ้สวยมากเลยครับผม ชมน้ำตกถ่ายรูป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไป สระอาโนดะกันต่อนะครับผม เดินเรื่อยๆครับผม ชมวิวธรรมชาติข้างๆ เดี๋ยวเราหาที่นั่งกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปตอนนี้ ไม่มีแรง ท้องร้องนะครับผม อันนี้เราก็ถึงสระอาโนดะแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ กินข้าว ข้างๆครับ อันนี้ก็กินข้าวเสร็จก็ มาดูนั่งดูตั้งนานนะครับผม เป็นสระ น้ำ น้ำใสนะครับ แต่ยังไม่เห็นปลานะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปลาหรือเปล่า น่าจะมีครับผม
Ada ikan tu dak ada ya ikan dia.
ไหน
Ikan ikan we.
ปลาช่อน ปลาช่อน
Ikan we dah.
อ๋อ ปลาช่อนครับ ก็ซูมให้ดู นะครับ ปลาช่อน ปลาช่อน อันนี้ก็เราจะ เดิน
Ya ya, buku ama ya.
ไปข้างในตอนเนี่ย ผาลงสักใช่ไหม นะครับ เราก็ ตกลงกันจะไปทางนี้นะครับผม ไปผาเหยียบเมฆ แล้วก็ จะเลาะไปตามผา ถึงแล้วผม ผาเหยียบเมฆ ยังไงครับ วาร์ปมาแป๊บเดียว เกือบชั่วโมง ใช้เวลาวาร์ป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้า สวัสดิการต่างๆ ยังไง
ยังไว้อยู่ครับผม
ยังไวนะครับผม มีอีกกี่โลดูป้ายหน่อยดิ <laughs> สถานีต่อไปนะครับ แต่นี่น่าจะแวะถ่ายรูปนั่งพักก่อน
เราจะพักตรงนี้ประมาณ
แล้วก็จะไป ผาแดงอีก หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นผาลมสักนะครับ สี่กิโลกว่า นี่ก็เรา หาที่ถ่ายรูป เก็บเป็นความทรงจำ เพราะครั้งหนึ่งเราเคยขึ้นมา อันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ที่เขายืนถ่ายรูปกัน โอ้โหวิว มาชาอัลลอฮ์ อันนี้ก็เก็บวิวถ่ายรูปอะไรเสร็จนะครับ ไปหาอะไรกินฮะ
ความหมายนะ
<laughs> กินสิ
เป็นแตงโมที่อร่อยที่สุดในโลกเลยครับผม แพงหน่อยแต่อร่อย
อาจจะมีอะไรกินบ้าง โอ้ยจัดการเองนะครับ มีมันแล้วก็ไข่ ก็ลูกชิ้น ก็ผลไม้ครับผม เป็นพวกน้ำ
ซื้อกล้วยแล้วก็แตงโม กินระหว่างทางนะครับ
ระหว่างทางครับผม โย่ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปผา ลงสักนะครับผม ระยะทางอีกเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองพันกว่าเมตรใช่ปะ
พันสี่
สองพันสี่ครับผม วันนี้ ระยะทางที่เราเดินทั้งหมด สิบเจ็ดกิโล จุดเจ็ด เมตร ครับ สิบเจ็ดกิโลนะครับผม วันนี้นะครับผมเฉพาะวันนี้ เมื่อวานยี่สิบเอ็ดกิโลทั้งหมดเดิน สวัสดีครับ อันนี้ก็มาถึง ผาลงสักกันครับผม ลมสัก
ล้ม
ไม่รู้อะ อันนี้ก็เวลาสี่โมงสามห้านะครับผม นี่ก็เป็นคณะทัวร์นะครับ ที่ลงมาจากผา ลมสักนะครับผม ก็กำลัง เดินกลับ ที่พัก ยังเป็นกลุ่มนะครับผม สวัสดีครับ เช้าวันที่สาม วันนี้ก็กำลังจะเดินไปอ่างเก็บน้ำวังกว้างครับ หนึ่งพันเมตร อากาศข้างบนสิบเอ็ดองศานะครับ เมื่อคืน ไม่ได้แจ้ว่ากี่องศาหนาวเกินเมื่อคืน วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับผมสิบเอ็ดองศา อ่างเก็บน้ำไพรัต ทานชัย อันนี้เราก็ถึงอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับผม โอ้สวยนะครับหมอกขึ้นบนน้ำด้วยครับผม โอ้ย สวยทุกคน ให้ฝั่งนู้นมีมียื่นให้ให้เดินด้วยวะ ว้าว nice เนี่ยครับผมโอ้โห สวยทริปนี้ใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยครับผม โอ้ย หนาว อัลฮัมดุลิลละครับทุกคน เริ่มเดินตั้งแต่สิบเอ็ด ครึ่งนะครับผม นี่ก็ บ่ายสาม กว่าถึงแล้วนะครับ เพื่อน อยู่ข้างหน้าสองคนแล้วก็ตามหลังสองคนนะครับผม นะครับ